นะคะ
อันนี้ต่อไปจะเป็นการแพ็ค นะครับ วิธีการแพ็ค ก็คือเมื่อใส่ตะข่ายแล้วก็ดึงมาอย่างนี้นะครับ ทีนี้เวลาแพ็คอ่ะจะใส่ป้ายหรือไม่ใส่ป้ายนะ เดี๋ยวดูไม่ใส่ป้ายก่อนครับ เอาใส่อย่างนี้นะครับ กดทีหนึ่งก่อน ให้ปลายมันปิดก่อนนะครับ เสร็จแล้วค่อยแต่ง นิดนึง นะครับ ทีนี้พอแต่งเสร็จแล้วก็เอาสมมุตินี่เป็น เอ่อผลไม้หรือผักที่เราจะแพ็คนะครับเอาใส่เข้าไป ให้ลงใช้อีกคนนึงอยู่ฝั่งนู้นก็ได้ครับ แล้วก็แพ็ค นะครับ เวลาแพ็คเนี่ยแพ็คสองสองทีนะครับ ให้เว้นระยะห่างไว้หน่อยนึง ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ กรรไกรนะครับ ตัดตรงกลางอ่าอย่างนี้ อันนี้คือกรณีที่ ไม่ใส่ป้าย แต่ถ้าใส่ป้ายเนี่ย เอ่อป้ายเนี่ยจะใส่ตอนแรกนะครับ มันจะง่ายกว่า เดี๋ยวลองตัดก่อนนะครับ อ่า สมมติจะใส่ป้ายนะครับ ป้ายมันจะมาเป็นม้วนอย่างนี้นะครับ ก็ตัดเอา นี้สมมติตัดเอา นะครับ ก็เอามาอย่างนี้ หงายขึ้นอย่างนี้นะครับ โอเค แล้วก็ใส่อย่างนี้ อ่า ทีนี้พอได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ ก็ ใส่แพ็ค นี้ก็จะมีป้ายติดแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็แพ็ค หนึ่ง แล้วก็สอง อ่า โอเค อันนี้ห่างห่างห่างหน่อยก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือแพ็คเสร็จแล้ว โอเค